ไปดัด ตัดหนูให้แล้ว
เจาะเกาะไป ไอ้ตีจอหลังเลย
เอาดิ เอาคีบังไม่ให้ออก คีบังไม่ให้ออก กูตบไปครึ่งหลอด <laughs> อ่ะโอเคผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
ตัวอะไรสัตว์เนี่ย
วันนี้ก็อยู่ผมนนเน่นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Riptide นะผม เลนกลางนะ เจอเป็นเดวลเลอร์นะ นี่มากับปอนสองคนนะ ฟินตัวเดียวเหรอปอนข้างบนนะ
ลิง
อ๋อมีตัวดึงใช่ไหมกูนึกว่าพีเดป่าพีเดอยู่ล่างนี่หว่า พีเดหมดยุคป่าแล้ว
ป่าได้อยู่นะ
มันต้อง มึงถึงมันป่าได้แม่งก็ฟาร์มช้าไอ้เหี้ย บันไลกูไม่ได้อัพสองด้วย หืมเกือบตายเพื่อน
กูไปกูไปกูไป
กูไม่มีอะไรนะเหมือนมันจะเอากูต่ออีกรอบเออ
มันไล่อยู่มันไล่อยู่ ไล่เอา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 
ค่อยๆตี เออ
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
เรโวกูหัวร้อนแหละก่อนมึงมึงจ้อนอะหัวร้อนแหละแหละเรโวอะ
กูว่าพิมพ์ด่ากูแน่
<laughs> อ๋อกูนึกกูนึกว่าเรโวพิมพ์ ผมรอมาส่งความรองเท้าเลยเพื่อนเออรู้เรื่อง
โดนล่าง
ได้
กูย้ำนะ
ใจเย็นมันจะเอากูเนี่ยเออมึงจะมาก็ได้
เออ ย้ำละย้ำละ
ได้ไหม
กูฆ่าเลยนะ
สวย เอาไปเลยไปเลยกูขวดกำลังมาส่งด้วย skill หนึ่งก็เป็นกดเพื่อยิงน้ำใส่ศัตรูนะผมอันนี้ก็จะทำการ slow ศัตรูนะผม ส่วน skill สองก็พุ่งไป เราก็จะใบ้นะแล้วก็สร้างความเสียหายด้วย
เอ้า กูยังใช้เสียงพี่เบลอีกเหรอ
เหรอให้เสียงพี่เบลเหรออ๋อบันเทิงแล้วมึงกูก็ใช้ <laughs> skill สองนี่เอาไว้หนีได้ผมไปขึ้นเนินอะไรไปได้หมดนะไปได้หมดทุกที่นะแต่เมื่อก่อนยังใช้ไม่ได้ตอนนี้เขาปรับมาแล้ว
ศัตรูหายไป
เอาไว้หนีได้ง่ายเลย ส่วน skill สามก็ถ้าเราอยู่ในน้ำเราจะเปลี่ยนร่างนะผมกลายเป็นแบบเนี้ยได้ damage ได้วิ่งเร็วได้
กำลังไปช่วยแล้ว
agi แล้วก็จะไม่เห็นใน minimap นะถ้าศัตรูไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรา ulti ก็ฝนตก ทำให้ได้ agi ด้วยเพื่อนก็ได้ด้วยนะผม agi บวกไป
กูเลยอย่างชอบเลยไอ้เหี้ยแทนที่จะไล่
อะไรวะ ข้างล่าง
เออ กูสวาปมา
ปอนปอนกูได้ rune ดีมาอีกรอบเปล่าได้แยกล่าง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหกวิมีวาร์ป
โอเค หรือมึงจะซิ่งมาเลยก็ได้
เอ้ยมีล็อกผู้ผิด
พอดีกูน่าจะหกอ่ะ เออเพื่อวันนี้ผมจะเล่น Riptide ดาบ
เอาไอ้เหี้ย ล้างแบบ
perk นะ
ไม่เห็นอ่ะ
รอเห็นก่อน
มึงกลับเดินขึ้นเนินหลังดิ โอเคล็อกละ ได้ได้ไหม
ให้กู ulti ปะ
ไม่ต้องไม่จำเป็นหรอกมั้งมามา ลิงอยู่
กูตบเดโวอย่างเดียวเลยอะ
ได้อยู่ได้อยู่ผมอยู่ลิงเป็นคนได้ลิงซัด
เขาเรียกลิงมามาช่วยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้เดี๋ยวก่อน
เวลสี่มึงตบตายแล้วน่ะ
ใช่ใช่กูรู้แต่ป้อมไง ตัดรูกัน
ไอ้เหี้ยไม่เห็นนนท์พุ่งมาดิ
เอ้ยกู กูซัดลิงอยู่ก่อน
กูล็อกให้เห็นละ
มันมีขวดวะ ไม่เอาดีกว่า
เออล็อก
เดโวมาเดโวมาเออเดี๋ยวมึงมามึงมามาเออลองมาลองมาลองมา
ล็อกไปกูล็อกไปกูล็อกไป เอาลิงนะ
เออได้ได้ได้
เล่นเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหรอวะ อ่ะเดโวแม่งเลย
เอาริวเลอร์แม่ง ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซอกแตกกันไปเลย
เอ้ยพีเดมาเอาเอาบอลมาพีเดก็ได้เอาบัลไลไม่ได้มาด้วยวะ
ข้าจะตาย แต่ข้าจะกลายเป็นตำนาน
ถึงข้าจะตายแต่ข้าจะกลายเป็นตำนาน
เอ้ยเชี่ยสวิปเบสเวลสี่ไอ้นนท์
ศัตรูหายไป
มันไม่ได้ดึงคลิปกันเลยเหรอวะปอนยังไงก็ไม่รอดหรอกฟิงซูม
ศัตรูหายไป
รูนบนด้วย
ระวัง
แล้วสวิปเขาเอ็มผ่าไม่ได้ดึงคลิปกันเลยน่าจะ คือไอ้ข้างล่างคู่ล่างก็เวลสี่เวลห้าไอ้เมดัสกับพีเด น่าจะไม่ได้ดึงคลิปกัน
เออ กูเลยอย่างงงเลยไอ้เหี้ย
มันน่ะมันยืนแย่งกันเลยเห็นไหมมันยืนนั่นแหละเข้ามาด้วยกันก็แล้วแต่สไตล์การเลี้ยงของเขาอะมัน ไม่เหมือน แต่กำลังกำลังกำลังแพร่มเลย
กูล็อกพีเดเลย
ทำโล่เอจิไว้หน่อยดีไหมเนี่ย ไอเทมก็จะเป็น basic ก่อนนะผมจะออกไอ้นี่ก่อน Thunder Cloud อืม กูลังไปปอนเดี๋ยวมีล็อกเอาต่อได้ปะ จะได้ไหมปอน
แปดวินน แปดวิ สาม
กูอยู่ใกล้ๆอ่ะ
สอง หนึ่งมาเลยมาเลย
ไม่ถึง บ้ายไม่ดัดไว้ให้ พอพอแค่นี้ก็พอ
มีอันติมีอันติ
ไม่ไม่กูเอากูออกมาแล้วเอาไปไปก็ได้หนาไม่รอดไอ้เหี้ย คีปมันไอ้นี่ไงคีปไม่ได้เข้ากูเลยถอย
ลิงรูนวอล์กเหรอ
เดี๋ยวส่วนลิงเดี๋ยวอันเนี่ย
ตันมึงไม่ดึงสตันวะ
มันไม่มันไม่ดึงให้ขาดอ่ะ
ไม่ดึงสตันนนกูวับนน
เอาไปรัดดีกว่า
เล่นได้
ไอ้เหี้ยลุก
เข้าปะทะตรงนี้
ล็อกใครมา
สุดยอดด้วยข้อสอง
ปอนบังไว้เดโบนั่นไงกูว่าแล้วเดโบจะดึงได้ได้ได้ตามได้
มีสกิลสองนะ
กำลังจะมี
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วนบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกนี้สงสัยแม่งมีอองรีเป็น
ลิงลิงลิง
ต้องเอาลิงยังไม่มีใบนะเอาลิงโดดไปแล้วอ้าวอ้าวอ้าว
ไอดอล
สโลให้ละ
มั่ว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  เอ้ยไม่ได้อ่ะบอลเพื่อนมา
มาเยอะไอ้เหี้ย
มันจะกัดกูมั้งเนี่ย
กำแพงปิดให้
ระวัง
กำแพงปิดตรงนี้
เออสวยระวังโดนดึงนะ โอเครอดรอดโอ้โหเหี้ย บวกกันแบบสุดจัดประหลัดบอกเลย โอ้กูได้แต่รูนแยกล่างว่ะแจ๋ว แจ๋วเลยถือว่าเป็นรูนอีกหนึ่งรูนที่ดีมากสำหรับ Riptide นะผม
ไอ้นนท์
เออเห็นแล้ว
ลิง
มีล็อกปะ
มีมีมี
เอาลิงนะลิงนะ
ล็อกไปละ
สัตว์มันไกลไปป่ะบอลเออได้อยู่ เราจะโหดกับเขาไปไหนเนี่ย กัดไม้บอลนะกูให้ เอากัดไม้ไปกูเอาของมาไม่ใช่หรอก
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
แล้วเราจะโหดกับเขาไปไหนเนี่ย แต่สกอร์ไม่ได้ห่างอะไรมากนะสิบสามเจ็ด
โจมตี
ฟินอยู่กลาง ดูล่าง กลางสองกลางสอง เดโวหายนะเดโวหายนะ
ศัตรูหายไป
กลัวไม่ดับแม่งเท skill
สวยอยู่
มันมันพิมพ์อะไรกันเออปอเขาพิมพ์กันไปเขามาด้วยกันเพื่อน แล้วก็พิมพ์กันอย่างเดียวเลยนะมันพิมพ์กันทันเลยวะ ปอนเดโวหายไปจาก map ฟินมันชอบซูมกูอะ
สี่วินนท์
เดี๋ยวมันก็ซูมกูต่อ
เอาไหม
เดี๋ยวมันมีซูมมันก็ซูมกูเลยอะ
กูล็อกไปแล้ว
กำลังไปไม่รู้ทันไหมเออทันทันอย่างเงี้ย ค่อยๆตี กูบ้ายทันอะ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคต
กูไม่ออกใช่ไหม
เออ
ดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
ผมว่า Riptide นี่ถ้าใครเล่นเก่งหรือว่าเล่นเป็นนิดนึงเนี่ยปอนวับกูจะวับล่าง ผมว่ามันโหดมากเลยนะผมมาข้างล่างอะ
ไม่มีเลือดไม่มีมานาเลย
เอาลิงได้ไหม
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เปลี่ยนใจเอาลิงแทนกูอะ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
โดดเวท ตอนนี้พี่เจโดดเวท
ใช่
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างนะฮะสองถุง
ไม่มี skill หนึ่ง งั้นมึงตาย
โดนซูม
กลับบ้านก่อน ได้ฮันเดอร์ขาวแล้วบอกเลยสนุก ลิงกูเวลบัก แก๊งอย่างเดียว
เรามีวาร์ปไหมเนี่ยไม่มี
ไม่มีสามสิบวิอะกลับไปถึงบ้านก็สักพัก อันนี้เข้ามาด้วยกันนะปล่อยเขาไปเขาก็ติ๊งต้องทั้งคู่ ยี่สิบวิวับได้บอลเดี๋ยวกูวิ่งไป มึงอย่าเพิ่งอะไรแล้วกันกลางน่าจะเดี๋ยวน่าจะมาหมด รุนไหนวะรุนบน โห double ด้วย เออมึงดูมึงดูลิงกูทำสดทำเซียนเออบอลฆ่าแม่ง เอาดิทำสดทำเซียนทำสดทำเซียนได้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 บวกต่อได้ต่อได้
โดดมาแล้ว
เออสวิปมันตีไปแล้วนะ
Absolutely spiffy.
ถอยก็ได้กูไปตัด double ก่อน เดี๋ยวไปเล่นกับพีดีหน่อยดีกว่า เดี๋ยวก็ทำเป็นดาบ perk เลยนะเพื่อน นิทายดาบ perk ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะไม่ค่อยเล่นมันอาจจะมีเล่นแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่น
เอาเชี่ยกดล็อกไปแล้ว
ผมจะออกเป็นแยกล่างเลยมากกว่า พีเดจ๋า โอ้โห ส่วนดิ
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า
ไม่ดัดจ้อนนะ <laughs> ดีพีเดเขาเลือกส่วนงั้นผมไม่ได้พีเด
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
รีโวมันทำอะไรเท้าเกาะเหรอ
โอเคความแตก
ชิบะ
เออใช่ใช่
สวิปชื่อชิบะ เฮียชื่อน่ารักใช่เฮีย
ตั้งชื่อคนเหรอ
นะปะชิบะดันดัน
ชื่อคนเหรอวะ
ลูกครึ่งไม่เอาเขาจะเป็นลูกครึ่งก็ได้ป่ะ
อ๋อเหรอ
อาจจะเป็นก็ได้ <laughs> ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยชิบะก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
ชื่อหมา
อ้าวมึงด่าเขา
พอล็อกมาได้ปะล็อกมาได้ปะไอ้แมดัสเนี่ยมันจ้อน
เอาละ
เฮ้ยคีหมดก่อนปะเนี่ย
ทันทัน
กูไม่ทันไง
เมียนติไงท่านเองไงมันเดิน
อ่าถ้ามีอันตีก็ได้อะ ใบทันใบทัน
จะกระโดดไปไหนแล้วหนู
อ้าว
ไอ้เหี้ยตกใจ
ตกใจ <laughs> เนี่ยพุ่งมารีมานาย
จะได้ทวินเบสแล้ว
เฮ้ยรูนบน มึงทำทวินเบสใช่ไหมบอล
เออได้แล้ว
เฮ้ยมึงเล่นลบเกาะด้วยนะ
อ่ะ
เรากายภาพคู่อ่ะ
ลุนบนนน
เออกำลังไปกำลังไป
ไอ้เหี้ยกูพุ่งชนตายแล้วเนี่ยมังกี้เลือดเจ็ดร้อยเอง
แหมถ้ามันก็แบบว่าทวินเบสมึงรุนแรงขนาดนั้นอ่ะ เอาดิล็อกมายัง
เอาละ
กูว่าเยอะนะ เอ้ยเนี่ยใครใครอยู่ข้างๆกันเมื่อกี้
ฟินมั้ง
อืมลืมแต่กู เอาจริงเหรอฟิน ลิงอยู่บนวะ
ไปเอาคลิปบนแล้วลิง
เนี่ยกูกูจะกดเหตุไปเนี่ย กดเหตุไปดีกว่าเผื่อเจอใครในป่าด้วย มึงรอล็อกก็ได้ ลิงอยู่บนอ่ะเอาลิงปะล่ะ
ล็อกไว้ละ
เห็นแวบๆว่าพีเดจอเกาะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอ
เหรอ
เออใช่
สกัด
เออ
ด้วย
แบบด่วนจีมานีจ๋า
เมียนตีปะ คิวเองเปล่า
เอาไปเลย
กูเห็นมีตัววาร์ปพีเดจอเกาะพีเดจอเกาะ
พี่เดจะเกาะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เท่อะ
จับดิวเลอร์ไหม ไม่มาเว้ย
กูไม่ได้ล็อก แบบมึงได้นะป่ะ <laughs> กูจะรับตรงเนี้ยเดี๋ยวกูวอล์กดู
มาแล้ว
ไม่ดันอ่ะเดี๋ยวโบเดี๋ยวโบเดี๋ยวโบ ระวังเดินเทสวย
เออเฮ้ย
ไม่มีพุ่ง
ดูสองตัวนี่ดิ
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซอกแตกกัน
สวย
แต่แค่นั้นนะ
ไปเลย
ไอ้แต่พีเดตีแรงจริง <laughs> จะก่อยเหี้ย บนวนกันปะ
กันดิ
เอาดิวาร์ปลงอะวิ่งเลย ล็อกใคร
กองหน้าไอ้แดงพัง
ไม่ดัดปะ
เออ
แผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นชิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เอาใบโดนลิงด้วยนะ
สามวิสอง หนึ่ง
ต่อได้นะ
สุดยอดกล้วยทอดสอง
ป้อมตีออกไหม
ตบป้อมก่อนด้วยกูวะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ่า
เดินเข้าไม่ได้คีบคีบบัง แต่กูออกก่อนกระจายตีคีบแม่ง
มึงไอ้บอลมึงเล่นนั่นแหละจอเกาะลูกเกาะแหละพีเดมันมันหินมีมึงเคาะหน้ามันได้
กูทำไอ้นี่ก่อน
เออแต่เอาสะท้อนเอาอะไรมาก่อนก็ได้
เลนเบดไอ สะท้อน
ขอคีบได้ไหม แม่จะเปิร์เวลสอง เอาไว้แค่เวลสองพอ เดี๋ยวก็เป็นแยกล่างปกติแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เหมือนมันคุยกันเหมือนทั้งเกมมีแค่แมนสองคนอะ
เนี่ยมันพิมพ์คุยกันอะ
ระวัง
เขาพิมพ์กันไว้ก็ปล่อยเขาพิมพ์ไป เปิร์กมันน่าลบหินพีเดได้นะ ใช่ปะ
นึกว่าเล่น แอล แอล อยู่ไอ้สองตัวล่าง
แต่พิมพ์กันอย่างเดียวพูดไม่ได้
ไม่ใช่ ทับกันแบบ ไอเนี่ยติดตัวเลย
อ๋อแบบแครี่ซับอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยนะ
ไม่แยกไม่เยิกเชี่ยอะไรเลย เออ
โอ้โหลุนบน แยกล่างทีดิไหนๆก็ชอบออกแยกล่างให้กูนักอะขอแยกล่างอีกรอบได้ไหม กลางเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวมาเล่นลิงลบเกาะวะ โอ้ย double ว่ะเฮีย double เว้ยอ๋อแยกล่างอยู่ล่างนู่น กดเหตุก่อน อยู่ล่างหมดอ่ะบอลดันกลางดิ หรือว่าจะว้าไปเล่นล่าง
ตอนใจไปมันไส้ วอสามห้าตลอด
เอ้ยกูวาร์ปได้นะเนี่ยกูวาร์ปล่างผมกำลังไปปอนเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกบวกบวกได้ไหมหาหาหาบวก
ล็อกแรมเพจ ล็อกแรมเพจที่อะไรล็อกไม่ได้
ในเพจอะมึงไอ้เหี้ยเอ้ยลึกไป หยุดหยุดรอกันก็ได้ ถ้าสวิปล่อต่อ กี่ทีมันก็บวกกันมั่วเลยห้าตัวเอาสวิปคนเดียวไม่ได้เหี้ย เดี๋ยวโวดึงเพื่อนบ้างอะไรบ้างเออ <laughs> มีตัววาร์ป
อันนี้ก็ช่วยไม่ได้จริง
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ่า
พีเดเอลเดอร์บอลมึงเคาะหน้ามันสักทีดิ จะเล่นเหรอ ลึกไปเปล่าตรงเนี้ย
ย้ายที่นั่น
อืมกลับมากลางแล้ว ไม่ค่อยมีใครออกมาแหลมแล้วอ่ะ โดนทำขนาดนี้คงไม่มีใครแหลมแล้วนะ ตรงนั้นมึงคิดว่ามีหวาดไหมข้างบนนั้นอะ
พาบวกหน่อยดิ
เนี่ยข้างบน ปอนคิวเองแล้วมั้ง กูลังไป
กูละอย่างชอบเลยไมดัสไอสัตว์อยู่ซะ
ไม่ได้วะ
ตาม
ทุกที่
ดูข้างหลังเพื่อน
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกกันไปเลยมืออย่างเทพโอ้
ตบลิงตาย
ยิงอย่างกับโรนัลโดด้วย
หื ม
ลืมดูหลังอะดิเมื่อกี้
ปอนบนมีใครบ้างวะน่ะ กูกดเห็นอยู่ ดูล่างเหรอวะไอ้นี่น่าจะตัดไปแล้ว ถ้าเจอพีเดล็อกมานะ เนี่ย ใบทัน
ตายแล้วมั้ง
เออตายแล้ว ฝีมือดังเทพเอาเสียงไม่ขึ้นเลยวะ เอ้ยไปดันมา
ระวัง
ข้างบนน่าจะมีหวานนะระวัง บนเนี้ย
เออเออ
ทำเจาะเกาะก็ได้นะบอลไม่เจาะเกาะก็ลบเกาะอะไร
ทำกันเวทกัน
เอออย่างใดอย่างหนึ่งอะเอาเกาะก็ได้ไหนมึงเล่นมาเงี้ยลบเกาะดีกว่าเดมอนิก
ระวัง
ไม่ไม่ไอทำกันเวทก่อนไหม
เออรู้รู้หมายถึงว่าถ้ามึงทำเกาะ โดนกัดแล้ววิเบตกู ข้างหลัง โอ้อะไรวะไม่ได้เลยเหรอวะ ตัดไปไหนอะ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกมโห แตกกันไปเลยมืออย่างเทพนี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
บอกแล้วถ้าเอ็มพามาขี่กูสนุกกว่านี้ <laughs>
มึงก็ได้แค่ฝัน
ข้าคือชาละบันทุยชาละบันที่ชาละวันแห่งถ้ำใต้บาดาล แต่ปิดเสียงมาเพื่อนงั้นรำคาญ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณี
ลิงมากลาง
เห็นแลมเพจแล้วอยากย้ายเลน
จ๋า โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงจะไม่ไกลอย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ผมเป็นคนไม่ชอบเปิดเสียงฮีโร่พูดนะมัน มันบางทีมันพูดมันมันดังเว้ยมันพูดแทรกตอนเราพูดอะไรเงี้ย ทีแรกก็พอปิดแล้วรู้สึกไม่ชินหลังๆแม่งแบบเนี้ยดีละ <laughs> อยากได้แยกล่างโอ้นี่เพิ่งยี่สิบเอ็ดนาทีเองเหรอวะ
ดูกูวิ่ง <coughs> วิ่งแล้ววิ่งอีกเวลเท่าแครี่ไอสัตว์
<laughs> ก็มันดูดไงปอมมึงกินสมุดไปไปสิบหกเลยนะ แย่งมันกินก่อน เอากูสิบเก้าอ่ะ สวยได้สิบหกกับสิบเจ็ดอ่ะ
ยังนะไม่ได้ไปนะ
เออรู้แล้วรู้แล้วกูก็ไม่ได้เข้าอยากได้แยกล่างก่อนวะได้ซ่าได้เต็มที่ เนี่ยไอคีปตรงเนี้ยมันจะมีคนมาไหมวะ มันเทคีปอย่างเดียว มันมีนูอ่ะมัน
เออ
ง่ายดีว่ะ เอาไมดัสแต่มันก็ต้องพยายามเจาะจงไมดัสแม่งตัด หาแยกล่างก่อนเพื่อนผมจะได้แยกล่างเอาไปเลยก็ได้ขวดกูมีดับเบิล
เจน
เอามึงฟาร์มไปแล้ว
รีเจนรีเจน
เอาไปเลยเอาไปเลย
เดี๋ยวตัดเองเดี๋ยวตัดเอง
โดยรวมแล้ว Riptide เขาเป็นตัว AGI นะเพื่อนออก perk ก็ไม่ได้เสียหายอะไร แถมสมมุติว่าเนี่ยอย่างสมมุติว่าเกมมันแบบมี
น้ำเพจไม่เอาอ่ะ
สะท้อนมีอะไรที่มันในเนี้ยก็ออกมาก็ก็มีประโยชน์ก็คุ้มอ่ะ
ใครจะเอาก็เอาอะ
ตี ตีน้ำแตก
กูเพิ่งเห็นมันแยกกับไอ้นี่
อ่าบวกหน่อยดีกว่า กูยังไม่เห็นมันแยกเลยมันวิ่งติดกันตลอดเลยเอ็มพากูยังมีกระทาฟ้าเลย
เออ
มาบวกกับกูก็ได้กระทาฟ้าไปนานแล้ว อยู่บนนะ ไม่มีใครโผล่หน่อยหรอวะจะดักค้างหน่อย เล่นแม่งแล้วตรงกลางเอาแม่กลาง รอดูอยู่แล้ว เทโดนกูอะ พี่เดย์อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
จะเกาะสะท้อน
โว้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเองด้วยข้อฝีมืออย่าง
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
ตีเครื่องบดเนื้อเหรอ
เทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เดียวเลยเชี่ยเอ้ย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
มันตั้งแต่รีบทายมันไปคึกเฮียอะไรมาวะ เดโวกูศูนย์สิบน่าสงสารจังวะ
เดี๋ยวเลิกกูยังไม่ไปบิงเลย รองเท้าชิ้นเดียว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้สวิตเบรกอันตีเหรอ
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่า
แล้วก็เอ็มพาพายุ
ไม่ไม่กูนึกว่าไอ้มันจะพายุตอนมันกัดกู
เกณฑ์หมู
ไอ้นี่พอดีเลย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบ
ที่กูพูดเมื่อกี้
เห็นลิงปะ
ด่วนจีมานีจ๋า
เออ กำลัง
<laughs> ไม่พิมพ์ดีกว่าไม่พิมพ์ดีกว่าลิงแม่ง
ไล่
<laughs> ตามมาฆ่ากู <laughs> เอาดูดเรื่องดีกว่าผมว่าจะเล่นผมจะเล่นไอเอลเดอร์นะเอาปกติดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวมันบางไป ตอนใจเย็นสามตัว น่ะดัดสี่ถุงอ้าวแล้ว เอ็มพาพายุกู กูกำลังวาร์ปกลับ เฮ้ยกำลังวาร์ปไปเอ็มพา พายุกู เดี๋ยวกูจัดให้มันสักสามวันไหมเนี่ยบอลฮะ <laughs> เปลืองเห็ดด้วยไอ้เหี้ย พอล็อกมาได้ปะอืมเหี้ยไม่ทัน
ไม่ทัน
แต่ก่อนกูว่ากูน่าจะอยู่คลิปนี้ไหมแต่มานาแม่งหมดอ่ะอาจจะกลับไปแล้ว โหคลิปกาโว กูหามิโนทอร์อยู่ เอ้ยนั่นโดนดึงไป กูไม่ได้ไปนะบอล เดี๋ยวสวิปน่าจะโดนอะเล่นบนกับกูมึงสั่งวามาดิ เราอยู่บนเลยสวิปมันอยู่ล่างมันโดนอยู่แล้วล่ะ โหไม่มีมิโนทอร์กูเลย ด้านบน หนึ่งห้าไปสวิป สองห้าเออสองห้า มึงซื้อมากี่อันเออปักนี่กันตรงนั้นเลยสองรอบสองที่นั่นแหละ
สอง
มันยื้อได้นานอยู่อะ กลัวป้อม เอาไฮเปอร์เคาเลยมัน มึงว่ามันจะกลับมาไหม
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
แค่นี้แล้วกัน แต่กูมีดัตอ๋อลิงยังไม่มาลิงยังไม่มา ลองมึงว่ามันมันจะมาไหมแถวๆเนี้ย สเกลิตัน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
ว่าไงวะ มันต้องเอาไม้ดัต ตัดหนูให้แล้ว
ต่อเกาะไว้ให้ ไอ้ตีตัวหลักมันด้วย
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวตะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึงแตกกันแบบนี้สงสัยแม่งมีออกรีเป็นไอดอล
อืม มีใบนะ ไม่มี มานาหมดมานามันหมด
ทรูมาเอง
ดูเลือดดีกว่า
เออลืมไปเมฆมีรีมานานี่หว่า
ใช่มันมี รีบนาจากเมฆนั่นแหละ อยู่นู่น
เดินบ้าน
มันก็ยังไม่กลับไปรีนะลิงอะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอก
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
กลับก็ได้ กลับเลยกลับเลยลิงมาแล้ว
เออเออ
เอา hyper ขาวแม่งก่อนดีกว่า hyper ขาวแล้ววิ่งโบดีไหมบอลมึงว่าวิ่งโบดีไหมดินอาร์มวะ ลิงดินอาร์ม อ๋อกูเลือกกูออกอะไรดี ใบ
เอาไหน
ออกใบแม่ง ซื้อ hyper กับไอชิ้นส่วนใบมาแล้ว ลิงทำมาออกดินอาร์มดิถูกเปล่ากดตัวปลอมอยู่ดิถูกตัวเปล่า ได้ double มาอีก rune เอาแยกล่างไปไม่ก็เฮดเอาสอง rune ไป เฮีย rune ไม่เกิดอยู่อยู่ข้างบนแล้วอยู่ข้างล่าง เอากลางเลยก็ได้นะ
เรียกร่างอะนนท์
ไปเอาก่อนก็ได้เฮ้ยเฮ้ยมีตัวฟาร์ม
บอกเลย
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่ม
มันตัดไปยัง
ยัง
อัดฉีด
เออโอเคกูไปเอา rune ก่อน double หมดละ เอาของมาละไม่ต้องกันนะมันตายแล้วจบเลยดีกว่า เอา rune แป๊บเดียว ว่าจะออกใบไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย น่ะลิงเล่นละเอาเอ็มพากูเครื่องตก อ่ะดิดอาร์มแล้ววะ
เออพ่อโดนกัด
เดี๋ยวกูล้วงหลังให้
ไว้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
ได้คู่
หมายดอนมาบาดอนกูตีนะมันแตกข้างหลัง
นี่มึงเป็นญาติกับบาต้าปะเนี่ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
รอเสียงเบียวพูดพูดจบแป๊บนะเพื่อน รำคาญใช่ไหม <laughs> อ่ะเกมผมก็เกมนี้Riptide เดือดเดือดไปยี่สิบเก้าคิวกับสามสิบคิวนะผมก็ ไปแล้วสายดับเปิร์ก ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ